แต่ว่านะสักวันถ้าคนแต่งหมดมุกคงต้องหยุดฉายไปอีกนั่นแหละพวกนี้ก็คงจะต้องแย่แน่ๆเลย สงสัยคงต้องไปฝึกวิชาจริงๆ ช่วยไม่ได้อะนะ ถ้าถึงตอนนั้น ก็ใช้นี่ก็แล้วกัน
หวัดดียูทูบและผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Second Piece กันแล้วนะ ซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนหาดาบอิจิโกะนะครับนี่ฮะ โคตรเท่นะครับ ซึ่งเป็นดาบใหม่ที่เข้ามานะคุณผู้ชมนี่ฮะหน้าตาดาบก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ นี่ อาจจะมองไม่เห็นนะเพราะว่ามันเป็นสีดำนะครับนี่ฮะแล้วก็ดาบแบบยาวๆเลยแล้วก็เวลาที่เราเอามาติดเอวนะฮะ เวลาเอามาติดเอวแม่งเหมือนนักดาบเลยครับนี่ฮะอย่างกับซามูไรฮะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูท่าเดินกันดีกว่า นี่คือท่าเดินนะฮะโอ้โหแล้วก็ขอบคุณรหัสจากน้องคนนี้ด้วยนะฮะ น้องโนเนมนะให้ผมยืมรหัสมารีวิวก็ขอบคุณน้องมากเลยแล้วก็สำหรับใครที่สนใจและรับฟังเกมต่างๆขอแนะนำร้านนี้เลย Edit Workshop ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแต่ยังมีกด game pass และผลพิศาจด้วยและก็รับเติม Robux มีรหัสบอกฟูลและ King Piece ขายบริการเยอะแยะเต็มโบทใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเรามารีวิวก่อนแล้วกันนะครับน้องคนนี้เขาบอกว่าเขาตีบอสทีเดียวได้เลยนะฮะก็ซึ่งน้องคนนี้ก็จะเป็นน้องนิวเนมเนาะขอบคุณมากๆนะน้องที่ให้พี่มายืมรีวิวนะฮะพอดีว่าผมเกลือฮะอ่ะโอเคก็เริ่มตั้งแต่ท่าเดินนะครับ นี่ท่าเดินแล้วก็ท่าวิ่งก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนการฟันนะครับการฟันจะเป็นแบบนี้นี่ฮะโอ้ยเท่เหลือเกินนะครับอ่ะอีกห้านาทีเกมจะอัปเดตนะฮะโอเคก็มาดูการการฟันแบบมีเสียงนะครับนี่การฟันแบบมีเสียงก็จะเป็นแบบนี้ โอ้โห อู้เท่จัด แม่เวลาฟันแม่งเท่จริงครับเวลาฟันมันจะฟันสองมืออ่ะเนี่ย มันจะฟันแบบสองมือนะคุณผู้ชมครับอ่ะส่วน skill ฮะ skill ท่าแรกเลยก็จะเป็นการยิงใกล้นะครับ นี่เป็นการยิงระยะประมาณนี้แต่ว่ากว้างมาก ดูแล้วไม่ใกล้นะมันไกลเลยเนี่ยถึงตรงนู้นเลยครับนี่ฮะ ดูดิ เนี่ย เฮ้ย ผมยืนตรงนี้ดีกว่าอาจจะโดนทีเดียวสามตัวนะครับ อ่ะนี่ฮะโอ้โห เย็ดเข้แล้วถ้าถ้าถ้าเกิดว่ายืนตรงกลางว่าไง อ่ะตรงกลางปุ๊บ อ๋อมันจะโดนโดนแค่ข้างหน้านะคุณผู้ชมครับมันอาจจะไม่ได้โดนข้างหลังนะครับจะโดนแค่เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ อ่าสี่ตัวเนี้ยโดนแน่นอนนะครับนี่คือท่าที่หนึ่งส่วนท่าที่สองครับรู้สึกว่าจะเป็นการตวัดนะฮะนี่ครับเป็นการตวัดใครที่เคยเล่นเกมอา Anime Battle Arena นะครับเวลาเปิดโหมดก็จะมีท่านี้ นี่แล้วก็โดนสามตัวด้วยนะครับรู้สึกระยะแม่งกว้างว่ะ ระยะคือกว้างเลยครับนี่ฮะคุณผู้ชม ต้องหาแล้วนะครับระยะกว้างขนาดนี้นะครับไม่ควรพลาดเลยนะฮะแล้วก็อ่ามันจะเป็นดาบที่ไม่ใช่ดาบบังบังตอมันจะเป็นดาบแบบว่าเป็นคาตานะเลยนะฮะเออนะครับผมโอ้มาทั้งทีนี่เป็นร่างอควาแบบผสมฮอลโลเลยนะเนี่ยเออฮอลโลผสมยมทูตดีนะใช่ไหมอ่ากลายเป็นร่างอควาครับโอเคนี่ฮะส่วนท่าที่สามครับเทนสึกะเทนโช โอ้นี่ฮะเห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหม โดนสามตัวที่อยู่ด้านหน้านะครับแต่ไม่รู้ว่าระยะจะไกลขนาดไหนถึงนู่นนะครับ นี่ฮะจะเป็นการใช้เทสึกะเทนโชฮะโคตรเท่ เออมันจะไม่มีร่างแบบว่ามันจะไม่มีดาบสีฟ้านะมันจะมีดาบสีนี้เลยนะครับ อ่านี่คือท่ายิงไกลส่วนท่าแรกนี่ท่าสองนี่ ท่าสามเทนสึกะเทนโช อุ้ยสะใจนะครับนี่ฮะโอ้โห อ่าทีนี้เรามาดูการหากันดีกว่าว่าการหาหายังไงนะฮะไปไปดูกันเลย เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหากันดีกว่านะซึ่งดาบอันนี้นะครับรู้สึกว่าจะเป็นดาบตอนที่เปิดบังไควะเออใช่เลยนะผมจำไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่แต่ว่าผมจำได้แล้วว่ามันเปิดบังไคแล้วก็เป็นดาบนี้นะฮะอ่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าวิธีการหาหายังไงก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ drop กล่องจากบอสหรือเปล่านะครับอ่าขั้นแรกก็อาจจะ drop กล่องจากบอสเพราะว่าแอดมินเคยบอกว่าของอะไรต่างๆมันจะ drop จากกล่องไอ้พวกนี้นะฮะหรือว่ากล่องอันไหนก็ได้ที่มันก็ drop กล่องนะครับ อุ้ยสุกุนะโดนไม่กี่ทีเนี่ยคือมันแรงอะนะครับผมนี่ฮะขั้นแรกเลยคือเก็บกล่องแต่โอกาสไม่รู้เท่าไหร่นะฮะ เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้กล่องเวลาเก็บมีเสียงกันด้วยนะครับนี่ฮะ โอเคก็เกลือไปนะครับอันนี้คือขั้นแรกที่ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่าส่วนขั้นที่สองคือรอบอส ภายในสิบนาทีเนี่ยมันจะมีบอสเกิดมาก็คือบอสอิจิโกะเป็นบอสตัวใหม่นะครับ มันจะเกิดอยู่สามเกาะนะครับก็คือเกาะทะเลทรายแล้วก็เกาะตรงนี้ แล้วก็เกาะหิมะนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปว่ามันเกิดจุดไหนมันอาจจะสุ่มเกิดที่ใดที่หนึ่งนะครับเกาะหิมะเกาะทรายแล้วก็เกาะใบไม้ร่วงนะครับอ่ะเกาะแรกเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเกิดตรงไหนแล้วเกิดหรือเปล่านะครับตอนนี้บอสก็เกิดมาแล้วมันจะขึ้นชื่อว่าอิจิโกะเกิดมานะครับแล้วก็นี่ฮะจุดแรกเลยก็คือจุดนี้เลยครับเกาะหิมะนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอ set spawn ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกจุดเกิดทั้งหมดก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวใครที่มาเล่นใหม่อาจจะไม่เข้าใจนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับโอเคอีกห้านาทีก็จะรีเซิร์ฟจุดแรกคือจุดนี้นะฮะอ่าเกาะหิมะจุดที่สองก็คือเกาะทะเลทรายนะครับ อ่าก็คือเกาะทะเลทรายตรงนี้เลยนะฮะโอเคไปดูกันเลยว่าอ่ามันจะเกิดตรงไหนนะครับ ถ้าไม่เกิดทะเลทรายก็จะไปเกิดที่เกาะตรงนู้นข้างๆกันเลยครับนี่ฮะอ่านี่คือจุดที่สองนะครับมันจะเกิดอยู่ตรงนี้แต่ถ้ามันไม่เกิดก็อาจจะเกิดเกาะนี้ใกล้ๆกันเลยนะครับ โอเคครับผมนี่ฮะมันจะเกิดประมาณตรงนี้เลยครับ อ่าสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ อ่านี่ถ้าไม่เกิดเกาะนี้ก็เกิดเกาะหิมะก็ตอนนี้ก็เกิดเกาะหิมะนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตีบอสก่อนแล้วกันนะครับก็คือวิธีการหาก็คือตีบอสจนกว่าจะได้นะครับมันจะเป็นแบบว่า orb เหมือนน้ำแข็งอ่ะ มันเหมือน orb น้ำแข็งอะแต่ว่ามันอาจจะเป็นสีแดงหรือว่าสีอะไรนี่แหละครับอันนี้เจ้าของเซิร์ฟอ่าเจ้าของรหัสเขาบอกมานะฮะเดี๋ยวทีนี้เราลองมาบวกกับบอสดีกว่าดูซิว่าบอสจะเก่งขนาดไหนเดี๋ยวผมจะขออนุญาตใช้มุกเกนแล้วกันนะฮะเพราะว่าบอสน่าจะโหดน่าดูนะฮะโอเค เริ่มตั้งแต่การฟันเลยเริ่มได้ อุ้ยมาถึงก็เปิดเทนสกะเทนโชอะไรเงี้ยเนี่ยอิจิโกะ การฟัน damage อยู่ที่สี่หมื่นนะครับถ้าเกิดว่าเราเคลือบฮาคินะครับโหแรงจัดท่าแรกว่าไง ท่าสองตวัดแบบรัวๆท่าสามเทสึกะเทนโช โอ้ยบอสมัน warp มาด้วยนะครับอันตรายตรงบอสมัน warp ได้นี่แหละอ่ะเปิดฮาคิก่อน ไอ้เฮีย คือแม่งเก่งจัดเลยครับบอสอิจิโกะนะครับโอเค รอบนี้ผมจะเอาคืนนะครับ มาดิ ฮาคิเสริมเกาะเทสึกะเทนโช skill ที่สอง ฟันธรรมดาปึ๊บปึ๊บท่าแรกฟับนี่ แล้วก็ตามด้วยถอยหลังปึ๊บเทสึกะเทนโช ปึ๊บตอนที่บอสมันใช้เทสึกะเทนโชนะครับมันอาจจะทำให้บอสเป็นอมตะนะครับโอเคแล้วก็เกลือครับนี่เป็นวิธีหาจากการตีบอสนะครับโอเคก็ถ้าไม่ได้จากบอสก็อาจจะ drop จากกล่องแต่ว่าตีบอสไม่รู้ว่ามันโอกาสจะ drop เท่ากับริมูรุหรือเปล่านะครับอาจจะ drop สองเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่แน่ใจแต่ถ้าเกิดว่าผมรู้โอกาส drop เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วก็ปักหมุดให้นะครับผมโอเคก็อ่ะหาจากบอสเลยเป็นดาบแบบว่าเป็นดาบนี่ฮะดาบเปิดบังไคนะครับนี่ฮะอ่าวิธีการหาดาบก็คือหาจากตรงนี้เลยต่อไปฮะก็ผมจะสอนหา เผ่าใหม่ เผ่าใหม่นะฮะก็จะเป็นเผ่าฮอลโลนะครับคุณผู้ชมมันจะใส่หน้ากากครับอ่าเดี๋ยวผมขอเข้ารหัสน้องที่มีเผ่าฮอลโลก่อนแล้วกันนะฮะ เอาละครับก็เดี๋ยวเรามารีวิวเผ่าเอาควากันดีกว่านะซึ่งมันเป็นเผ่าใหม่ที่เข้ามาก็คือเผ่าจากเรื่องบีทนะฮะ รู้สึกว่ามันจะเป็นหน้ากากแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมเห็นไหม หน้ากากแบบว่ามีฟันด้วยนะฮะแล้วก็เป็นเป็นกามเหมือนไททันกามอ่ะนะครับนี่ฮะแต่ไม่รู้ว่าความสามารถมันทำอะไรได้แต่ว่ามันกด skill N ได้เนี่ยกดปุ่ม N นะครับนี่ฮะปุ่มนี้เลย อ่าปุ่ม N นะครับโอเคเราก็กดปุ่ม N กันเลยดีกว่าปึ๊บ อืมรู้สึกว่ามันจะมีอะไรออกมาระวิบระวับด้วยนะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันใช้ไงวะแต่มีคนเขาบอกว่ามันสามารถลดการโจมตีของมอนหรือว่าคู่ต่อสู้เราได้นะมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะเดี๋ยวผมจะลองกับก่อนนี้แล้วกันนะมันจะลดยังไงเดี๋ยวผมดูก่อน อืมมันจะลดจริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวหาตัวที่มันโหดกว่านี้ไหม อ่ะลองกับกอริลล่าก็ได้นะครับน้องเขา up strength อะไรวะเนี่ย strength หมัดโอเคปึ๊บ ตอนนี้กอริลล่าตีเราอยู่ที่ห้าร้อยสามนะคุณผู้ชมผมจะลองกดอีกทีนึงนะครับ อ่ะกดเข้าไปโอ้ยมันช่วยลด damage นะฮะนี่ครับจากห้าร้อยเหลือสามร้อยสามสิบห้าครับแต่ว่ามันจะได้แค่แป๊บเดียวว่ะมันก็อาจจะแบบว่าลด damage ได้ไม่นานเท่าไหร่นะฮะยิ่งถ้าเกิดว่าเราใช้ฮาคิด้วยนะมึงเอ้ยนะ เออฮาคิก็อาจจะช่วยในการหลบหลีกแต่อันนี้มันช่วยในลดการลด damage ส่วนการวิ่งไวนะครับ อ่ะอันนี้คือวิ่งธรรมดาเดี๋ยวผมลองเปิดก่อนปึ๊บ วิ่งธรรมดาก็วิ่งวิ่งวิ่งก็เหมือนเดิมครับความเร็วไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับส่วนกระโดดก็เฮ้ยแต่ว่าวิชา warp มันเปลี่ยนไปใหม่ว่ะ warp แล้วหายตัวได้ครับนี่ฮะไม่รู้ว่าเป็นเพราะเผ่าควาหรืออะไรนะครับเดี๋ยวผมลองใส่หูฟังก่อนว่ามันมีเสียงเกมหรือเปล่านะ มันมีนะเวลาว่ามันจะมีเสียงเกมด้วยนะเป็นแบบแบบนี้เลย อ๋อ เป็นการใช้นี่เปล่า เขาเรียกว่าอะไรนะในบีทเขาเรียกว่า เคลื่อนที่ไวๆเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> กูจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้นะครับ เออ ก้าวพริบตาปะเออก้าวพริบตาไม่ต้องขึ้นชื่อแล้ว นี่ฮะเผ่าความมันสามารถเด็ดเหมือนก้าวพริบตาได้ครับแต่ว่า มันเด็ดไวมากเลยเนี่ยนะเออ นี่ก้าวพริบตาเย็ดเข้ แล้วก็ลดการโจมตี damage ด้วยนะครับโอ้โหแม่งเท่ว่ะ นะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหาดีกว่าว่าวิธีการหาหายังไงนะครับโอเคก็ขั้นแรกเลยครับก็คือไปที่เกาะบอสครับคุณผู้ชม อ่าขั้นตอนแรกในการหาเผ่านะครับหรือว่าการหาลูกลูกลูกที่สุ่มเผ่าอ่ะมันจะเป็นออฟเผ่านะคุณผู้ชม ขั้นแรกก็คือตีบอสที่อยู่ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นสุกุนะโกโจหรือว่าจะเป็นคาชิโมะตีได้เลยฮะแล้วก็พอมันตายเนี่ยมันจะ drop กล่องให้เราเก็บกล่องนะคุณผู้ชม มันจะมีโอกาสได้จากกล่องนะฮะโอกาส drop เท่าไหร่ไม่รู้ในการได้ออฟแต่ว่าวิธีนี้เป็นวิธีแรกส่วนวิธีที่สองสามารถซื้อ game pass ตรงนี้ได้ นี่ซื้อ game pass ราคาสี่สิบเก้า Robux แล้วก็จะได้แบบว่าที่สุ่มมาหนึ่งอันแล้วก็ทำการสุ่มนะฮะ แล้วก็ขั้นตอนที่สามเลยนะครับก็คือใส่โค้ดนะครับอ่ามันจะมีโค้ดใหม่เข้ามาก็เดี๋ยวผมใส่ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะใส่ถูกหรือเปล่านะเดี๋ยวผมลองใส่ก่อน มันจะชื่อว่าโค้ดแบนกิหรือแบนกะไม่รู้ว่ะ เอาผิดนะฮะโอเคก็เดี๋ยวไปเอาโค้ดมาก่อนนะคุณผู้ชมซึ่งใส่โค้ดแล้วนะมันจะได้สามลูกออฟใหม่มาเลยนะฮะก็เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ มันจะมีทั้งหมดสองโค้ดนะคุณผู้ชมสามโค้ดเลย อ่ะโค้ดแรกเลยคือโค้ดนี้โกโจ ใส่เข้าไปจะได้ที่สุ่มนะครับได้ที่สุ่มอ่า สองอันนะครับได้สองอันหรือสามอันไม่รู้อ่ะสองอันนะครับโอเคแล้วก็โค้ดที่สอง โค้ดที่สองคือโค้ดนี้ ปึ๊บ อันนี้ไม่รู้ว่าได้อะไรผมใส่ผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะน่าจะใส่ผิดนะแต่ว่าอ่าถ้าเกิดว่าใครมองไม่ทันก็เดี๋ยวจะเอาโค้ดเนี่ยใส่ใต้ล่างคลิปให้แล้วก็โค้ดสุดท้ายเลยคือโค้ดนี้ โค้ดนี้จะได้สามออฟ อ่าพอจะได้มาแล้วที่สุ่มหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ โอเคหลังจากนั้นนะครับโอกาสโอกาส drop เผ่าอควานะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โห หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ยากเหมือนกันนะเนี่ยนะก็อ่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับใครกดไลค์จะโชคดีเหมือนน้องคนนี้ครับเขาบอกว่าเขาสุ่มทีเดียวแม่งได้เลยครับเหมือนกับคนที่หาดาบเมื่อกี้เลยนะครับเขาบอกว่าเขาตีทีเดียวเขาก็ได้เลยเพราะเขาบอกว่าเขากดไลค์พี่นะครับโอ้โหดวงดีจริง อ่ะคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า